ขาดเปลี่ยนไม้ให้แล้ว
เอา
ว่าไม่ขาดอีก
เอา
เอา
เอาเอากินนะ
เอาใส่เอาใส่สลับกัน
เอาใส่จนกว่าสิบ่ขาดไปลุงเอาทนบ่ตัวนี้น่ะ
อืม
ทนทน
อืม
โทษแล้ว
ทนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถามอะไรก็ถามมาผมจะได้สวดมนต์
จ้า
อ๋อ
ต่อ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ป้าแดงป้าแดงส่งส่งเครื่องพัฒนาการไอ ไอไอนะ ไอนิกกี้มาเพราะว่ามัน
ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้หรือคุณนิกกี้
เอาเอานิกกี้แหละตามเราเรียกตามเรียกก็เรียกตามเราเรียก
แล้ว มีคนเรียกคุณนิกกี้ไหม
เขาเขาหยุดเรียกแล้ว
อ๋อเขาหยุดเรียกแล้วบอก
หยุดเรียกแล้ว
อ๋อมันมันไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืมไปต่อไม่ได้นั่นน่ะ
อ๋อคุณนิกกี้ไปต่อไม่ได้แล้ว
เขาก็เลยหยุดเรียก อืม
อืมอ๋อก็เขาก็แสดงว่าเขามันก็มาเรียกไอ้นิกกี้แล้วเนาะ
ใช่เขาก็รอว่าเมื่อไหร่ลุงจะเอาเข้าบ้านแหละเพราะว่า มันวิ่งไว
ไอ้นิกกี้อ่ะมัน เราเคยเลี้ยงแบบปล่อยไง เลี้ยงแบบปล่อยแต่เราจะพยายามที่เอามันเข้ามาตอนเช้าตอนเย็นช่วงคนทำงาน
อืม
ไม่ให้มันไล่เขา
ใช่ใช่ลุงใช่
แต่กลางวันปกติเราก็ปล่อยมันอยู่แล้วตามภาษาตามภาษาหมา
ก็ปล่อยไปให้มันให้มันวิ่งเออเออใช่
มันก็ไม่ต่างจากคนหรอกสุนัขนะ สัตว์เลี้ยงของเรานะ เราเคยเลี้ยงมันแต่เด็กให้มันปล่อยปล่อยให้มันไปตามเพื่อนๆมันไงตามบ้านตามหมู่บ้าน แต่มันติดนิสัยอย่างเดียวตอนนี้คือมันชอบวิ่งไล่คนที่มันไม่ชอบนะ
เดี๋ยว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 เอาอันนี้ไปด้วยแค่นาทีแค่นาที
เดี๋ยวนะ โอ้ยเบาเสียงของลูกเด้อเอาข้างนอก
แอนแอนทำมาเลยแอนแอนนั่งอยู่บ่
เขาบริยุทธ์ด้วยนะ
เอามาจับกล้อง
อืมไม่เอา
ว่านิสัยนิกกี้มันชอบ มันไม่ต่างจากคนหรอก
อืม
ถ้าเพื่อน เขาเรียกว่าถ้ามีเพื่อนที่พร้อมจะลุยอ่ะมันก็จะลุยตาม ก็เหมือนสังคมทุกวันนี้ถ้า ถ้าเข้าแก๊ปกันเมื่อไหร่ก็ถูกแก๊ปกันเมื่อไหร่มันก็จะพูดอยู่ไม่ลึกไม่หืยุดหมานี่ก็เหมือนกันเนี่ยสุนัขเนี่ย
อ ม
อันนี้มันมัน มีเพื่อนสามสี่ตัวน่ะเวลามันวิ่งมันก็วิ่งไล่กวดไปนู่นมันไม่ชอบมันก็ไล่กวดจนนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้มีเพื่อนอยู่
อืม
อันนี้มีเพื่อน
ก็เหมือนสังคมทุกวันนี้เนี่ยคนที่มีเพื่อนเดี๋ยวมันก็นั่งกับเพื่อนกับพูดไหลเป็นน้ำเหมือนกันน่ะไม่ต่างกันอันนี้ก็เหมือนกัน
เออ
เออเออหอมบอกเออครับเออครับไปนั่นแหละอืมถ้าเป็นคนก็อย่างนั้นอืม
อ๋อ เออ เออเออเออ
แต่ถ้าเป็นอันนี้อันนี้มันก็ห้องอู้หูอู้หูเหมือนนั่นน่ะ
อุ้ยลุงพูดถึงเพื่อนแล้วลุงของเพื่อนเยอะหรือเปล่า
อืม ก็
เราอยู่นี่เราเพื่อนเยอะไหม
ยูทูบเบอร์เยอะ
เยอะ
ยูทูบเบอร์เขาก็มาต่างถิ่นต่างที่มาต่าง วาระต่างกรรม
อืม แต่ว่าก็มาเป็นเพื่อนกัน
มาก็ แต่เราก็คิดเหมือนกันไง
เป็นเพื่อน
เราทำอะไรที่มันเป็น
อืม
ประโยชน์ต่อสังคม เราจะไม่ทำร้ายสังคม จะมีคนบางคนไม่กี่คนหรอกที่ชอบทำลายสังคม อืม
อย่าเสียงดังมาก
<laughs>
ไม่หรอก
อืม
คือมันจริงไม่อยากดูไม่อยากดูแต่มันติ้งขึ้นมา
อืม
อืม
เออเอาจริงๆอ่ะ
ติ้งขึ้นมาเราก็ดูดูแล้วก็เป็นดูเป็นความรู้แต่เราก็คงไม่ไปว่าอะไรเขาหรอกเพราะว่า
อืม
มันคงแก้ไม่ได้
อืม
แต่อันนี้ก็แก้ได้อืม
อ๋อ
ไม่ยากอันนี้
อันนี้มันฟังฟังเราหรือฟังคนอื่นลุง
เอานี้เอานี้มาเอานี้มาให้ดูหน่อย
อันนี้เดี๋ยวมันติดติดไหมไม่ไม่ติดเนาะ
เอาเอาเอาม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 าไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด
อะไรจะติดไม่ได้เอาไปผูกมันจะติดได้ไง
อะไร
ก็คือ
นี่ครับนี่ขอบคุณป้าแดงนะครับที่ส่งอันนี้มาให้นะครับ
เพราะว่าเห็นนี่มันวิ่งไง
ครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปคล้องอันนี้กันนะ
นี่ต่อไว้ต่อให้มันยาวต่อให้มันยาว
ต่อแล้วทำไมมันเนี่ย
เออต่อแล้ว
นะ
อืม
นี่ครับ เมื่อก่อนไอ้นี้ใช้เชือก ใช้ไอ้ โซ่เล็กๆเอาไม่อยู่โซ่เล็กไอ้นี้กัน
แรง
ก็เลยต้องใหญ่ขึ้นมาอีก อีกนิดนึงเนี่ยนะครับไม่รู้รุ่นนี้จะยังเอาอยู่เปล่า
อืม อืม
แต่ คนกลุ่มนั้นน่ะโซ่เอาไม่อยู่ครับ
อืม
ล่ามไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ ถึงล่ามมันก็ยังเห่า
อ๋
มันเตลิดไปไกล
แต่ไอเนี้ยอ่ะ
อ
แล้ว
แต่ไอเนี้ยอ่ะถ้าล่ามก็คงหยุดเห่า
แต่เนี่ยสองเส้นต่อกันเลยนะลุง
เออนี่คงต้องทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมัดอย่างนี้เลย
สองเส้นต่อกัน
จะได้แข็งแรงมันจะได้เอาอยู่ แต่ไอ้พวกนั้นเอาไม่อยู่พวกนั้นนะ
อืม
ครับต่อให้ล่ามยังไงมันก็เห่า
อ๋อ
เพราะมันชอบเห่า
อ๋อ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะทำเพลงเนาะ
ไม่เขาไม่ค่อยชอบเห่า
ทำเพลงอะไรคนชอบเห่าเนาะ
ลุง
อ๋อ
เอาคนชอบเห่า
นะ
คนชอบเห่า
อืม
แต่ว่ามันมักจะ บางบางทีมันก็หอนด้วยนะลุง
บื้ย
นะ
อะไรมันหอนเหรอ
อืมนี่ขนาดไม่อยากให้เราพูดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราแค่เห่านี่เล่นเป็นหอนแล้ว
เออ
ไม่ได้เอา
ขนาด
กล้องมาเลยนะ
อืม
ขนาด
อ้าว
<laughs> อาจารย์
อ้าวอ้าวมาจากไหนเอา
ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยมาสั่นซางมาในบ้านเนี่ย
อ้าว
อ๋อ
ว่าจะมายืมขากล้องจะถ่ายจะคลิป
มีบุคคลลึกลับเข้ามา
อยู่ในบ้านนะพ่ออยู่ในบ้านนะ เอาจริงๆอ่ะเอาของใครบ้างตอนนี้โทรศัพท์ดังขึ้นมากุ้งแกล้งกิ้งแกล้งแล้ววันนี้
อ้าวอ้าวอ้าวมีธุรกิจกันทุกคนเอา
ไปถ่ายวีอาร์ไปไปบ้านเจกิเขาตะกี้นะ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปเราคุณนาย
อ้าวต้องถ่ายคลิปต้องสบาย
ต่อไปเราค่ะ เพราะเอาดูให้พอด้วยมันเสียงข้างนอก
โอ้ยตาย
ต้องว่าดีได้พอตาไม่เป็นนะ
ต่อละ
พูดไปเลยจะพูดยังไงพูดไปเลย
มือ
จะทำเลย
ปลาไปจนหอนมาหอนลุงว่ามาเฮาอันนี้ปลามาหอนเลยขนาดมีเหือเว้าได้นี่เอาหอน
อืมทุกวันนี้มันมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนโลกาภิวัตน์ตอนนี้มันโลกาแล้วไม่รู้ หมาไม่อยากเห่า นะ แต่คนน่ะชอบเห่า ตอนนี้ คนบางกลุ่มนะชอบเห่า บางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ พูด พูดไม่หยุด พูดไม่หยุดและไม่หย่อนเขาเรียกไม่หยุดหย่อน
ว่าจะพาดพิงอะไรเข้ามา
ไม่ได้พาดพิงใครนะป้าแตนไม่ได้พาดพิงใคร พูดทั่วไป สังคมทั่วไปทุกวันนี้
ถ้าเป็น เอ่อถ้าเป็นเรื่องตัวเองเขาจะไม่พูดเลยเขา มันเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดเรื่องคนอื่น
เขาไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องตัวเองเขาไม่พูดเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเขาไม่รู้ไงไม่รู้ตัวเอง
ใช่ มันก็เลยต้องพูดเรื่องคนอื่น
เขาเขารู้จักเขารู้แต่เรื่องคนอื่นเขาเรื่องตัวเองเขาไม่รู้ เขาก็
ไม่ เรื่องตัวเองเขารู้แต่เขาก็
เขาไม่รู้
เขารู้แต่เขาไม่อยาก ไปอะไรเขาเรียกว่า
กลัวคนอื่นรู้แบบ
กลัวคนอื่นรู้เขาก็เลยไม่
ไม่ไม่ใช่ว่าคนอื่นรู้เขารู้แล้ว
เขากลัวคนอื่นรู้ก็เลยไม่พูดเรื่องตัวเอง
รู้แล้วเหมือนกับ
เหรอ
นะเหมือนสุภาษิตเขาบอกอ้าปากก็เห็นรูทวารน่ะ
อืมไอ้ใช้
ไอ้พวกนี้พวก
อืม
ไอ้ลุงใช้กับป้าไม่ใช่เหรอ
นี้แค่อ้าปากเห็นรูทวารฮะ
ลุงพูดกับป้าครั้งก่อนที่ไปกินข้าวนะเนี่ย
ไม่รู้นี่แต่ว่าเปรียบเทียบแค่ว่า
เหรอ อ๋อ
คนพวกนี้แค่อ้าปากก็เห็นรูทวารแล้วนะมันเลยลิ้นไก่ไปแล้ว นะมันมองทะลุปุโป่ง
ลุงลุงให้เขาอ้าปากเขาเห็นใช่ไหมแต่ป้าเนี่ย
เรานี่แหละเห็นเขาอ่ะ
เออลุงต้องรอให้เขาอ้าปากก่อนแต่ป้าแค่กระพริบตาป้าก็รู้แล้วนะ
โอ้ยกินน้ำมันจะ
นั่น บ่สูเว้ยเห็นบอ
ไป
ของลุงมันต้องรอเขาอ้าปากแต่ของป้าแค่เขากระพริบตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
แสดงว่าป้าป้ารู้ดีกว่า
ใช่ป้ารู้ดีกว่าลุงลุงแพ้ป้าแล้ว
อืมก็เลยกินน้ำ
ก็เลยกินน้ำ
กินน้ำแก้เก้อ
จุก
จุก
จุกคำเมียเปล่า
อืม
นั่น ไปต่อว่าถือเรื่องว่าสะดุดหมกกลางสะพาน
นี่แล้วเรื่องที่ค่อยอยากค่อยอยากพูดเจ้าไม่ค่อยพูดค่อยก็ไม่พูดนะ
อืม
ก็เลยเงียบไงก็เลยไม่จะพูดอะไรไง
ไปไปเอาต่อข้างนอก
แต่ถ้าค่อยพูดนะชั่วโมงนึงก็ไม่จบ
เดี๋ยวชั่วโมงเป็นวันก็ไม่จบ
อืมเป็นวันก็ไม่จบถ้าค่อยพูดอ่ะ
เออก็ไม่ต้องพูดใส่แมสไว้
เพราะว่าค่อยเก็บ เก็บความรู้สึกนี้ไว้เก็บไว้
เอ้ย
เก็บมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้
ไม่ต้องพูดเออ ทำไมมันเป็นประเด็น
เดี๋ยวเอาล็อกคอไปก่อน ล็อกคอไปก่อน อย่ามานะเว้ยอย่ามานะเว้ยอย่านะเว้ย
หยุด
ไม่หลุดนะเว้ย
เดี๋ยวเขาเสียหาว่าจะพันเจ้าของอีกละเป็นประเด็นอีก
อันเนี้ยโซ่เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ย
ซื้อมาสองเส้น
อืม
มันมีจิ้งหรีดสองตัวมันกำลังติ๊ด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 ว่าจะเอามาผูกคอมันซะหน่อย
เอาอีกแล้ว
นะจะเอามาล่ามมันไปที่บ้านซะหน่อย เนี่ยซื้อมาสองเส้นเนี่ย แต่มันโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่ง เป็นสามแล้วสงสัยต้องไปซื้อมาเพิ่ม
อืม
อันนี้จริงๆไม่ได้เอามาล่ามไอ้นิกนะไม่ได้ล่ามไอ้นิกเพราะไอ้นิกเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบ ปล่อยปล่อยตามธรรมชาติไอ้นิกเพราะมันรู้แค่ เรามองตามันก็ แค่พูดนิกเนี่ยนะมันก็หยุดแล้ว นิกกี้นี่ก็หยุดแล้ว แต่คนบางกลุ่มนะไม่ต้องบอกเนี่ยเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอาเนี่ยมามาล่ามดีไหมเนี่ยเนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าผ่านหน้าบ้านค่อยเมื่อไหร่เราก็จะล่าม
อันนี้ก็เจอนี้ก็ได้
เอาเลยครับขอบคุณครับ
เฟลีอา
เดี๋ยวจะนะ จะจะซื้อ แต่คิดว่ารุ่นนี้คงเอาไม่อยู่อยู่ดีอาจจะได้ซื้อใหญ่กว่านี้ ขอบคุณป้าแดงนะครับ ที่รู้ว่าผม ถึงเวลาต้องใช้นะครับถึงเวลาต้องใช้
อืม
เดี๋ยวจะล่ามแล้วเอามา สอนสั่งไม่ใช่สั่งสอนเอามาสอนสั่งมัน สอนแล้วก็สั่ง
ไอ้นิก
มันจะได้เชื่อฟัง ไอ้นิก
<laughs>
ไอ้นิกกี้
ค่ะสำหรับ
แปดนาทียังครับ
สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย